คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ จัดตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2519 ตามพระราชบัญญัติวิทยาลัยครู พุทธศักราช 2518 ใช้ชื่อว่า คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ โดยรวมเอาหมวดวิชาสังคมศาสตร์ หมวดวิชาภาษาไทย หมวดวิชาภาษาอังกฤษ หมวดวิชานาฏศิลป์ และหมวดวิชาบรรณารักษ์ จากเดิมที่เป็นวิทยาลัยครู สอนสาขาวิชาการศึกษาอย่างเดียวมารวมกัน พุทธศักราช 2547 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ดำเนินการบริหารงานโดยแต่งตั้งคณะกรรมการประจำคณะบริหารงาน 12 โปรแกรมวิชา โดยจัดตั้งโปรแกรมวิชาเพิ่มเติมได้แก่ โปรแกรมวิชาสังคมศึกษา โปรแกรมวิชาภาษาอังกฤษ หลักสูตรธุรกิจนานาชาติ และโปรแกรมวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว และแต่งตั้งคณะกรรมการบัณฑิตศึกษา ประจำหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาภาษาอังกฤษ และคณะกรรมการบัณฑิตศึกษา ประจำหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารและพัฒนาประชาคมเมืองและชนบท และปัจจุบัน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ได้รับอนุมัติหลักสูตรสาขาวิชาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น และได้รับอนุมัติการบริหารงานแบบภาควิชาจำนวน 5 ภาควิชาดังนี้ 1. ภาควิชาภาษาตะวันออก 2. ภาควิชาภาษาตะวันตก 3. ภาควิชาสังคมศาสตร์ 4. ภาควิชานวัตกรรมสังคม และ 5. ภาควิชาศิลปกรรมศาสตร์ ภารกิจหลักของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ 1. จัดการศึกษาตลอดจนพัฒนาหลักสูตร ระดับปริญญาตรี 4 ปี และจัดการศึกษาร่วมกับคณะครุศาสตร์ 2. จัดการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา 3. จัดการศึกษาหมวดวิชาการศึกษาทั่วไป 4. พัฒนาภาษาต่างประเทศให้นักศึกษา บุคลากรในสถาบันและในท้องถิ่น 5. พัฒนาด้านดนตรี ศิลปวัฒนธรรม ให้นักศึกษาและชุมชน สังคม และ 6. พัฒนาด้านวิจัยทางมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น โดยยึดถือปรัชญาที่ว่า จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคนสู่การพัฒนาชาติ ด้วยศาสตร์และศิลป์ ธำรงภูมิปัญญาแห่งแผ่นดิน นำท้องถิ่นสู่อาเซียน และปฏิบัติตามพันธกิจคือ 1. ผลิตบัณฑิตระดับอุดมศึกษา 2. สร้างสรรค์งานวิจัย นวัตกรรม และงานวิชาการ 3. ให้บริการวิชาการแก่สังคม 4. บริหารจัดการองค์กรตามหลักธรรมาภิบาล 5. ส่งเสริม พัฒนา อนุรักษ์ ฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ จัดการเรียนการสอนในสาขาวิชาดังนี้คือ 1. หลักสูตรสาขาวิชาภาษาไทย 2. หลักสูตรสาขาวิชาภาษาอังกฤษ 3. หลักสูตรสาขาวิชาภาษาญี่ปุ่น 4. หลักสูตรสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ 5. หลักสูตรสาขาวิชานิติศาสตร์ 6. หลักสูตรสาขาวิชาพัฒนาชุมชน 7. หลักสูตรสาขาวิชาการท่องเที่ยว 8. หลักสูตรสาขาวิชาสารสนเทศศาสตร์และบรรณารักษศาสตร์ 9. หลักสูตรสาขาวิชาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น 10. หลักสูตรสาขาวิชาดนตรีสากล 11. หลักสูตรสาขาวิชาดนตรีไทย และ 12. หลักสูตรสาขาวิชาศิลปกรรม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เน้นผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพในสาขาวิชาชีพ และเสริมสร้างด้านคุณธรรม จริยธรรม ให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐ และความต้องการของท้องถิ่น จัดการเรียนการสอนด้วยสื่อการสอนที่ทันสมัย ด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสม เพื่อพัฒนาคุณภาพและการเรียนการสอนที่สมบูรณ์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ จัดกิจกรรมเพื่อให้บริการวิชาการแก่สังคม โดยจัดให้มีการอบรม บรรยาย และส่งเสริมงานวิจัย และเพื่อให้สอดคล้องกับพันธกิจของมหาวิทยาลัย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มุ่งพัฒนาหลักสูตรสาขาวิชา สู่ความเป็นเลิศ ตรงกับความต้องการของท้องถิ่น และสอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของสังคม และเตรียมบุคลากร พร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในภูมิภาคร่วมกัน และสนับสนุน ส่งเสริม อนุรักษ์ ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม ภาษา ศาสนา สิ่งแวดล้อม และการสืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในด้านกิจกรรมนักศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ให้การสนับสนุนงานกิจการนักศึกษาของคณะให้มีประสิทธิภาพ มีความคล่องตัว มีอิสระ สามารถตอบสนองแนวนโยบายของมหาวิทยาลัย และความต้องการของนักศึกษา ส่งเสริมให้นักศึกษาจัดกิจกรรม และมีส่วนร่วมในกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกอย่างกว้างขวาง ตามความต้องการของนักศึกษา ผ่านองค์กรนักศึกษา โดยมุ่งเน้นพัฒนารูปแบบของกิจกรรม ที่ส่งเสริมการพัฒนาท้องถิ่น ตามอุดมการณ์ของมหาวิทยาลัย ส่งเสริม สนับสนุนพัฒนากีฬาและนันทนาการ เพื่อสุขภาพของนักศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ พร้อมต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกท่าน ที่มาร่วมเรียนรู้วิชาการ ทั้งทางด้านภาษาและสังคม สืบสานวัฒนธรรม และพร้อมที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันกับเราทุกท่าน